ไหนน้อมื้อนี้เพื่อนๆ สบายดีบ่ มื้อนี้บ่ไปทางใดบ่ มื้อนี้ยายบ่ไปทางใดดอก อยู่บ้านก่อนเด้อ เฮ็ดหลายงานนั่นน่ะ เฮ็ดหลายมันเหนื่อย อยู่ซื่อๆแหน่เถาะ เช้ามาเฮ็ดแต่งาน อยู่บ้านนี่ เดี๋ยวจะหามะละกอมาตำส้มกินน้อ อยู่บ้านแหน่ อยู่บ้านแหน่ พักผ่อนแหน่เถอะ มื้อหนึ่งมื้อหนึ่งเฮ็ดแต่งาน เช้ามาก็ไปเฮ็ดแต่งานเนาะ บ่ว่าผู้ใดก็คือกัน เฮ็ดอิหยังนานา เฮ็ดอิหยังนักหนาแท้ ยายก็เว้าผิด เว้าถูก เว้าก็บ่ค่อยถูกดอก เว้าลาวไม่ค่อยเป็นเนาะ <laughs> เว้าลาวบ่คือ เว้าบ่คือดอกลาวอันนั้นน่ะ บ่ฮู้หนังสือ เพื่อนๆเอ้ย ยายน่ะบ่ฮู้หนังสือดอก บอกตรงๆ บอกอย่างบ่อาย บ่ฮู้หนังสือดอก อ่านได้อยู่ แต่ว่าคอมเมนต์เพื่อนบ่เป็น ขอโทษขออภัยเด้อ คันไผทักมาก็ยายก็คอมเมนต์บ่ได้ บ่ฮู้หนังสือ สะกด สะกดก็บ่ถูก มะเขือยังว่ามะเขียเนาะ <laughs> ขนาดอ่านเขียนว่ามะเขือ ก็ยายก็ยังไปเขียนว่ามะเขียว่าซั่น <laughs> อยากหัวว่ะเนาะ โง่ก็โง่คัก เออ ยายนี่แหมโง่คัก อีปึก เขาว่าเนาะ ปึกหลาย <laughs>